สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Minecraft กันนะครับ แป๊บรอก่อน โอเค รอก่อนครับ โอเค นะครับ แป๊บนึง โอเค ถ้าแหลกนิดนึงก็ขอไปด้วยครับ โอเค ผมว่าผมมารีวิว Minecraft นี้ Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์นะครับ ก็มีพวกนี้ด้วยครับ มีทั้งนี่ เรือ เคมีพวกนี้เฉยๆ เนี่ย เนี่ย กดสองอัน นี่ครับ นี่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แป๊บ